เว็บสองไปถึงไหนแล้วครับเห็นบอกว่าถ่าย
อุ๊ย
ไปถึงไหนแล้ว
<laughs> ตอนนี้เหรอครับ ถ่ายไปหกคิวแล้วครับ ตอนนี้ Pit Babe สอง ก็เพิ่งปิดเพิ่งปิดโลอูอรันไป
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่คิดถึงแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงถ้านับจากตอนช่วงถ่ายทำนี่ก็คือประมาณ
ปี
ปีโอ้โหปีใช่มันทบมาอีก
เพราะว่าพอปีที่แล้วมันทบหนึ่งปี แล้วนี้ปีปีสองเดือน
โหนานมากก็คือคิดถึงการเป็นชาลี
อืม
แล้วก็ได้กลับมารับบทนี้อีกครั้งก็ยินดีมากๆ แล้วก็ดีใจที่มีคนชอบมีคนมาสนับสนุนพวกเราทุกคนใน Pit Babe The Series นะครับ ก็ซีซั่นสองนี้ก็อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยประทับใจขึ้นมากกว่าเดิมอีกกว่าในซีซั่นแรกแล้วกันครับ ก็พยายามสุดๆ เพราะว่าบอกเลยว่า โอ้โห บทหนักมากรอบนี้
การเรียกชาลีกลับมามันยากไหมเพราะด้วยความที่หนึ่งปีมันถ่ายจบไปแล้วเราเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะ
เรียกชาลีกลับมา
นอกจากใส่แว่นแล้วอะ
นอกจาก <laughs> นอกจากใส่แว่น ตอนแรกนึกว่าเปลี่ยนแว่นไม่เปลี่ยนเราเราเน้นแบบ original เลย
อ๋อไม่เปลี่ยนเอาเหมือนเดิม อ่า
เรียกกลับมายากไหม ผมว่าไม่ได้ยากมาก เพราะว่ามัน เอาจริงถ้าพูดบทชาลีกับตัวภูก็น่าจะมีความใกล้เคียงกันพอสมควรในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ยิ่งเป็นตัวชาลีในซีซั่นสองเนี่ย มันเหมือนมันคล้ายๆแบบตัวภูที่แบบได้เรียนรู้แบบต่างๆ
โตขึ้น
นานามาผ่านงานมาหลายๆอย่างในปีที่ผ่านมาครับ ก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนั้น แล้วก็มาเพิ่มในตัวชาลีให้มันดูโตขึ้นครับ แล้วก็เป็นชาลี
อืม
level up
อ่าแล้วคู่ของเรามันจะพัฒนาไปยังทิศทางไหน
ชาลีเบบสำหรับชาลีเบบนะครับก็เป็นเป็นเขาเป็นคู่รักกัน เพราะว่าเขาเป็นคู่รักกันตอนจบซีซั่นหนึ่งแต่พอมาซีซั่นสองเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีช่วง gap ที่หายไปที่ทุกคนรอเนี่ยก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา มันก็ต้องอาจจะเกิดปัญหาคู่หรืออะไรตามมา เพราะว่าเราแบบมาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันอ่าเป็นแฟนกัน ก็เริ่มมีแบบเรื่องต่างๆเข้ามาแล้ว มีแบบเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายบอกเลยมันโอ้พลิกไปพลิกมาพลิกอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางเชนสองห้าหนึ่งเขาก็ตัดตัดแบบตัดชึบพลิกไปพลิกมาแน่นอน
จริงๆเรายังมีกังวลอะไรมั้งนอกจากหุ่นเราเพราะว่าหลายคนใน Pit Babe ทุกคนปั๊มกันหมดเลย
จริงทุกคนปั๊มกันหมด
เราจะสู้เขาได้ไหมถ้าเราต้องไป
โอ้โหคือ
กังวลใครมากสุดถ้าจะต้องปั๊มสู้อ่ะ
พี่พาเวลโอ้โหคนนี้เขาแบบฟิตเต็มที่เหมือนกันโอ้โหแล้วแบบเขาบอกเขาจะเอานมบีบหน้าผมวันนั้นอ่ะ
แต่เขาเป็น
<laughs> เขาบอก
เขาเป็นผัวเมียนะเขาจะมาบีบหน้าอะไรเราเออ
โอ้โห
เป็นไงบ้างมันกังวลกังวลแล้วมีถามพี่พาเวลว่าถ้าอยากได้อย่างหุ่นอย่างพี่ต้องทำยังไง
เอาจริงมัน คือเขาเนี่ยนำผมไปในก้าวหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่เริ่ม
สามเก้าแล้ว
หลายอ่ะตอนนี้สามเก้าแล้วตอนนี้ก็คือแบบโอ้เขาบึกมา
เออเออ
คือผมเนี่ยก็จะน่าต้องใช้ความไหล่กว้างเข้ามาช่วยอ่าแล้วก็ความลีนแล้วกันผมเน้นมาทางทางนี้แต่ว่าก็จะเพิ่มให้มันดูแบบหนาขึ้นในทุกทุกด้านครับเพื่อให้
เออ
เพื่อให้มาทัดเทียมสู้กับเบฟได้
มีขอมีขอเคล็ดลับเบบไหมว่าต้องหุ่นอย่างเบบต้องทำยังไงต้องกินยังไงหรืออะไรยังไง
ของพี่พาเวลเขาจะเน้นเป็นแบบกินคลีนเป็นเป็นแบบกินเพราะว่าเขาอยากได้แบบให้มันเห็นชัดๆ
อืม
แต่ว่าแบบอ่ะผมแบบ train กับพี่นัททิวอย่างเงี้ยครับก็ส่วนของผมมันน่าจะแตกต่างกับของพี่พาเวลเพราะว่าผมนี่ lean อยู่แล้วผมเนี่ยต้องการกินให้มันขึ้นให้มันแบบแบบบิ้วขึ้นมาได้ครับก็กินให้ได้มากที่สุดเอาจริงๆกินแบบกินสนั่น
เราต้องกินให้อ้วนก่อน เออ ยากไหม
อุ้ยการกินบางทีมันก็ยากเหมือนกัน
เออ
<laughs> เพราะว่ามันต้องแบบกินให้บางทีต้องแบบห้ามื้ออย่างเงี้ยต่อวันครับมันก็แบบเหมือนต้องซอยมื้อถี่ๆเข้าไปแล้วแบบยิ่งเราไปกองอย่างเงี้ยมันเวลามันก็อาจจะไม่ได้ไปด้วยก็พยายามกินให้ได้มากที่สุดในแบบทุกมื้อของกองหมดเลยข้าวกองนี่อร่อยกินกินหมด
คุยกับบอกคุยกับพี่นัททิวไหมว่าอยากจะให้มันถึงประมาณเมื่อไหร่จะได้เห็นร่างทองของเราช่วงเวลาสามเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเร่งรัดที่เขาชอบเร่งรัดกันอย่างเงี้ย
เร่งรัดกันเอาจริงตอนนี้คือ breakdown ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกมายังไงบ้างคือตารางนี้ค่อนข้างจะแบบล็อกไว้แบบกอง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 หมดเลยครับก็พยายามเข้าเข้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับก็ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับชาลีเวอร์ชันนี้ครับ
แสดงว่าต้องถ่าย Pit Babe ให้สดก่อนแล้วเข้าไปถ่ายซีรีส์ที่เราเล่นคู่กันใช่ไหมหรือว่า
อ๋อมีสิงสาราตายอีกเรื่องหนึ่งครับก็อันนั้นจะเป็นเนื่องด้วยมันเป็นผู้กำกับคนเดียวกันเป็นพี่ปีเตอร์ใช่พี่ปีเตอร์เหมือนกันก็ใช่เราจะ
พี่ปีเตอร์
work ทำตรงส่วนของ
Pit Babe
Pit Babe ให้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเวิร์กช็อปแล้วก็ไปต่อที่สิงสาครับก็สิงสาน่าจะ
ครึ่งปีหลังหรือว่าท้ายปีหลัง
เป็น น่าจะเป็นท้ายปีหลังไปเลยครับท้ายปีหลังเลยอันนั้นเพราะว่าอุ๊ยแต่ตอนนี้นี่ทุกคนนี่ได้ดูแบบพวกผมในทุกวันศุกร์นะตอนนี้
อ่า
เพราะว่าเมื่อเมื่อวันที่ผ่านไปนี่คือ Boys Journey on แล้ว Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านดูได้เลย
อ้าวแล้วไม่กูดูเมื่อวานวะเมื่อวานวันเสาร์ก็มี
หึ
ใช่ฉันก็ดูเมื่อวานวันเสาร์
วันศุกร์ครับวันศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ใช่วันเสาร์จี
อ๋อวันเสาร์จีเอ็มยี่ห้า
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
อ่า
ก็มีสองอันแล้วก็ใน YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง Facebook ก็มีครับดูได้ทุกที่
อ่าเป็นยังไงเป็นไงบ้างประสบการณ์ในทะเลของเราบานาน่าโบ๊ท
โอ้โหบอกได้เลยนะมันเป็นการถ่ายรายการที่ไม่ต้องเน้นสคริปต์สาระอะไรไม่มีไม่มีเลย <laughs> ก็คือไปถึงนี่คือให้พวกเราสิบสองคนเนี่ยเข้าไปปั๊บมีโจทย์โยน challenge เกมเข้ามาและและตีกันเลยตีกันตรงนั้นเลยทำอะไรก็สู้กันให้สุดและบอกได้เลยว่าทุกคนนี่คือเหมือนแบบหิวกระหายชัยชนะสู้กันแบบสุดใจ
เออ อ่า
อย่างที่ทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งไปนะบอกเลยมีแต่ความฮามีแต่มีมเต็มไปหมดแน่นอน
อื มมันเหมือนไปออกออกเข้าค่ายเนอะ
มันเหมือนไปเที่ยวเลยผมว่ามันเหมือน <laughs> มัน
จริงเหรอเพราะแต่ละคนพอเล่นมันนะโบ๊ททุกคนดูเหนื่อยมากดูบอกว่าไม่เห็นอยากจะลงต้องทำทำตามตัวเลขใช่ไหมที่เขา
ใช่ในเกมเกมมันนะเป็นเกม Banana Boat ที่จะแบ่งทีมสองทีมแล้วมันจะแบบจับว่าใครได้แบบ route ไหนของผมได้เป็นตัวแบบเลขแปดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อันนั้นก็จะยากหน่อยแบบต้องจับโอ้โห แล้วถือ GoPro ไปด้วยแล้วหล่นน้ำสนุก
อืม
บอกเลยมัน
เออเป็นไงบ้าง feedback พอ on air ไปหลายคนก็บอกโอ้โหทุ่มเทกันมาก
โอ้โหเห็นทุกคนบอกฮาฮาหมดฮาขำน้ำตาเล็ด <laughs> คือเอาจริงบรรยากาศในตอนถ่ายนี่ก็ฮาแล้วพอตัดออกมานี่ก็ฮาไปอีกแบบนึงเหมือนกันตอนนั้นคือแบบทุกคนนี่คือแบบ คิดอะไรออกพูดอะไรพูดป๊อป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 สวนกันไปสวนกันมาเต็มไปหมดต่อต่อมุกรับมุกอะไรกันโบ๊ะบะมันมากในในกองเนี่ย ก็ อี พี ต่อๆไปแล้วกันครับบอกเลยว่ามันแล้วก็สนุกยิ่งกว่าเดิมแน่นอน
ก็คือไม่มีใครห่วงหรอกเพราะว่าไม่มีเวลาห่วง
โอ้โหบอกเลย เดี๋ยวหลังๆเนี่ยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ <laughs> มีสุดๆมีทุกทาง
เออ
อันนี้ยังแบบแค่ทะเลอาจจะเป็นน้ำหลังๆนี่เริ่มเริ่มไปเรื่อยละ
อ่า
เริ่มมีบทลงโทษที่มันแบบหนักขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
แล้วคือแบบ คือด้วยความที่เราเล่นกันจริงจังนี่แหละมันก็เลย <laughs> มันก็เลยแบบ มันอะ
มันได้อะไรไหมนะพอจบ อี พี หนึ่ง ได้จริงจังมันมีรางวัล
คือคือมันจะได้เป็นตัวคะแนน เอ็ม วี พี
เอ่อ
ที่เขาที่แบบในซีซั่นหนึ่งในปีนู้นที่ผ่านมาก็ เอ็ม วี พี เนี่ยเขาจะสะสมใครได้มากสุดก็ได้รางวัล รอบที่แล้วรอบที่แล้วพี่นัทพี่นัทได้เออได้เป็นแบบคูปองแบบอะไรอะบุฟเฟ่แบบร้อยร้อยรอบร้อยที่อย่างนั้นแต่เขาบอกการันตีมาว่ารอบนี้เนี่ยรางวัลยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
อืม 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 พี่นัทไม่น่าจะได้เพราะว่าพี่นัทดูอ่อมตั้งแต่ อี พี แรก
วิ พี่นัทเขาเอาเรื่องเอาเรื่องจริงๆอีพีอื่น
เขาเขาเขาซ่อนเหรอเขาแอบซ่อนเหรอ
อี พี อื่นเขานี่ใจสู้สุดๆแต่บอกเลยว่า
เออ
มันมีทั้งแบบเกมที่เป็นทีมแล้วก็เกมที่เป็นเดี่ยวอันนี้คือ
อืม
ตอนเป็นทีมเนี่ยมันจะช่วยกันแล้วก็ตีกันในฝ่ายตรงข้าม แต่เป็นเดี่ยวเนี่ยมันก็แบบ
ไม่มีพี่มีน้อง
มันต้อง ถูกแล้วมันต้องมีการใช้ไหวพริบคุณต้องรู้จักการวางแผน you know strategy
อืม อ่ะแล้วพอเออพอไปเกมเดี่ยวเนี่ยกังวลใครมากที่สุด
เออ กังวลใครมากที่สุดเหรอ
คิดว่ามันคิดว่าคนนี้คือคู่แข่ง
อืม พี่พาเวลอ่ะจริงพี่พาเวลน่ากลัวเพราะว่าเขาจะแบบ
เรากังวลเขาไปหมดทุกอย่างเลยเด้อ
เขาเขาเขารู้ทันผมไงนี่เขาแบบอยู่กับผม
อ่ะทำไมเราอ่อนด้อยให้เขาแล้วทำไมเราไม่รู้ทันเขาเหรอ
เขาก็รู้เขาก็รู้ทันผมเหมือนผมก็รู้ทันเขาเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบอยู่ด้วยกันบ่อยอย่างเงี้ยเขาจะแบบจับทางได้ว่าอ่านี่จะทำแบบนี้แน่นอนนี่
อ่ะพอเรารู้ว่าเขาจับทางได้เรามีทริคไหมว่าอย่ามารู้ทัน
บางทีเราก็ต้องใช้ทริคนั้นไปก่อนเพราะว่าอีกสิบเอ็ดคนอีกสิบคนที่เหลือเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ทริคนี้เราต้องใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเหลือกันสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราค่อยซัดกันทีหลัง
ไม่มี อ๋อให้ตายใจให้ตายใจ อืม สรุปตายใจเอง
ถูกบางทีก็โดนโดนเองเรียบร้อย
มันมีชนะกับเขาบ้างไหมคะเนี่ย
มีมีชนะอยู่แล้วแน่นอนระดับนี้
อ่ะอีพี ไหน spoil ได้ไหมพี่จะจับตามอง
อี พี ไหนเหรอ ชนะ
น่าจะยากอะเพราะยังนึกนานเลย
คือคือเอาจริงนะผมยังไม่รู้ว่าที่ถ่ายไปเนี่ยอันไหนมัน on อี พีไหน
อ๋อ
<laughs> แต่มันไปกันหลายที่มากบอกเลยโอ้โหลุยป่าโอ้โหฝ่าดงตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สุดๆอ่ะ
อ่ะให้ฝากรายการ
ก็อยากจะฝาก
มีกี่ อี พี นะ
มี สิบสาม อี พี ครับ ก็ฝากรายการ Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านนะครับ ดูได้ทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันเสาร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ แล้วก็สามารถดูได้ช่องทางออนไลน์ครับ แบบ Unlimit ไปเลยครับ กับ เอ่อ Change สองห้าหกหนึ่ง ครับ แล้วก็ Facebook Pit Babe The Series แล้วก็ Change สองห้าหกหนึ่ง ครับ สิบสาม ตอนยาวๆจ้ะ แล้วไปต่อ Pit Babe กันเลย
อ่าอินเสิร์ตจ้า